ข้อมูลในคลิปที่สองนะคะ จะสาธิตวิธีการถักตั้งแต่แถวที่สองถึงแถวที่เจ็ด การถักจะถักพลิกกลับไปมา ลายมันจะค่อยๆขยายออกค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งห้าสาม อี พี นี้เป็น อี พี สอง เราจะมาถักลายคอเสื้อต่อนะคะ อี พี หนึ่ง เราจะขึ้นด้วยลาย double crochet ไม่มีโซ่นะคะ ยาวออกมาเลยทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบตัว แล้วพอได้ครบหนึ่งร้อยแปดสิบตัวเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้เราขึ้นด้วยโซ่สาม แล้วเราหมุนกลับ พอหมุนกลับเสร็จแล้วถัก double crochet ลงไป โซ่สามจะเป็นหลักแรกนะคะ ถัก double crochet ลงไปสองตัว คั่นด้วยโซ่หนึ่ง ถัก double crochet หนึ่งตัว คั่นด้วยโซ่หนึ่ง ตอนที่เริ่มมันจะเริ่มแค่ครึ่งเดียวนะคะ ครึ่งหนึ่งของลายก็คือสาม แล้วพอได้ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ โซ่หนึ่งเสร็จแล้วมันจะขึ้นชุดที่สอง double crochet หกตัว โซ่หนึ่ง double crochet หนึ่งตัว โซ่หนึ่ง แล้วมันก็จะขึ้นชุดที่สาม double crochet หกตัว ถักมาเรื่อยๆ จนมาถึงซ้ายสุด ซ้ายสุดของเส้นที่เป็นแถวที่หนึ่ง ลายมันจะลงตัวพอดี อันนี้หกตัวนะคะ พอหกตัวเสร็จแล้ว โซ่หนึ่ง ข้ามหนึ่งช่อง ถัก double crochet ถักตามผังลายค่ะ โซ่หนึ่ง งานจะจบโดยการที่ถัก double crochet ลงไปอีกสามตัว หนึ่ง สอง ตัวที่สามจะอยู่ตรงมุมพอดี อันนี้แถวที่สอง ลายมันจะเป็นการถักพลิกกลับไปมานะคะ เสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อผ่าหลังนะ ขึ้นแถวที่สามนะคะ เราจะขึ้นด้วยโซ่สาม แล้วเราก็หมุนกลับ พอเราหมุนกลับมา ให้ดูสามหลักนี้ก่อน มันจะขยายจากสามหลักเป็นสี่หลัก ที่หลักสองนะคะ เราถัก double crochet ลงไปสองตัว แล้วเราก็ถักอีกหนึ่งตัวลงไปตรงหลักสุดท้าย ถักตามผังลายเลย ถ้าตามผังลายคอมันจะเริ่มขยายเป็น ตอนที่เริ่มเนี่ยเขาจะเริ่มเป็นโซ่สอง แต่ของพี่เมย์จะเริ่มโซ่หนึ่งนะคะ แถวนี้เรายังเป็นโซ่หนึ่งอยู่ แถวต่อไปเราจะเพิ่มเป็นโซ่สอง โซ่หนึ่งนะ โซ่หนึ่ง อันนี้ปรับนะคะ ไม่ได้ถักเหมือนลายนะ เราถัก double crochet มาเรื่อยๆก่อน ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตรงนี้ลงไปสองตัว หลักก่อนสุดท้ายนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายถักหนึ่งตัว โซ่หนึ่ง ถัก double crochet ตรงกัน โซ่หนึ่ง แล้วเราก็ถักซ้ำชุดนี้ สามนะคะ จบแถวด้วยการที่ถัก double crochet หนึ่งตัว ตรงกลางถักสองตัว แล้วตรงริมถักหนึ่งตัว ขึ้นแถวที่สี่ โซ่สาม หมุนกลับ หลักที่สองนะคะ ถักสองตัว งานจะขยายเป็นห้าตัวนะ สำหรับตรงที่มันขึ้นครึ่งเดียว โซ่ยังคงเป็นโซ่หนึ่ง โซ่หนึ่ง หลักแรกลงตัวเดียว หลักที่สองลงสองตัว แล้วอันอื่นลงตัวเดียว โซ่ยังเป็นโซ่หนึ่งนะ อันนี้เป็นแถวที่สี่แล้วค่ะ ถ้าไหมมันแตกเราต้องถอยนะ นี่ จบงานแถวที่สี่นะคะ ตรงนี้จะมีทั้งหมดห้าหลัก หลักที่สองเนี่ยจะลงสองตัวนะ แถวที่ห้า โซ่สาม ลงตรงหลักที่สองนะคะ ถัก double crochet เรียงกันเลย หลักนี้ แถวที่ห้านี้นะ มันจะไม่เพิ่มตรงตัวนะคะ แต่ว่าจะไปเพิ่มตรงช่องโซ่ โซ่จะเพิ่มจากโซ่หนึ่งเป็นโซ่สอง โซ่สอง เวลาถัก double crochet ใช้ดันหัวเข็มนะ มันจะทำให้ได้ตัว double crochet ที่มันเท่ากัน เสื้อตัวนี้เป็นลายเรียบๆธรรมดาแต่ว่าโชว์แรงมือนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซ่สอง double crochet แล้วก็โซ่สอง จบงานแถวที่ห้านะคะ ต่อไปเป็นแถวที่หก โซ่สาม แล้วเราหมุนกลับ ถัก double crochet ลงไปตรงตัวที่สอง ตัวที่สาม เราจะรวบสองตัวนี้เข้าด้วยกันนะคะ double crochet ขึ้นมาสามรวบสองค้างไว้ พันหัวเข็มลงไป รวบสองแล้วรวบพร้อมกัน double crochet สองหลักรวบเข้าด้วยกันค่ะ แล้วต่อด้วยโซ่สอง แล้วเรามาดูตรงทางแยกตัวนี้นะ ตรงทางแยกนะคะ เราถัก double crochet ลงไป ทั้งหมดสี่ตัว ข้างบนเป็นโซ่สอง แล้วถักลงไปอีกสี่ตัว สอง ตัวที่สาม แล้วก็ตัวที่สี่ ฝั่งทางนี้เป็นโซ่สอง แล้วเรามาดูตัวนี้ เราจะรวบสองหลักขวากับสองหลักซ้าย double crochet นะคะ สองตัว รวบเข้าด้วยกัน ส่วนตัวอื่นถัก double crochet เราจะค่อยๆถักไปทีละแถวนะคะ พี่เมย์จะถักสำหรับคนที่อ่านผังไม่เป็นนะคะ สามารถถักตามได้ ตรงนี้เราจะรวบสองหลักเข้าด้วยกัน ถ้าดูไม่ทันก็กดหยุดกดย้อนได้นะ คลิปที่พี่ทำเป็นคลิปตัดต่อนะคะ โซ่สอง พอโซ่สองเสร็จแล้วมันจะถักซ้ำลายนี้ จบงานแถวที่หก สองหลักตัวนี้มันจะถูกรวบเข้าด้วยกัน ขึ้นแถวที่เจ็ดนะคะ เราจะรวบทั้งหมดเข้าด้วยกันค่ะ โซ่สาม สอง สาม แล้วเราก็ลงตรงหลักแรก สี่ รวบเข้าด้วยกันแบบนี้ แล้วก็เป็นโซ่สาม พอโซ่สามเสร็จแล้วรวบสี่หลักเข้าด้วยกัน ด้วยการถักดับเบิลโครเชต์หนึ่ง สอง สาม สี่ รวบ พอรวบเข้าด้วยกันเสร็จแล้วตรงนี้จะเป็นโซ่นะคะ โซ่สอง ถักดับเบิลโครเชต์สองตัวลงไปในช่องโซ่ คั่นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วถักดับเบิลโครเชต์ลงไปอีกสองตัว ตรงนี้เป็นโซ่สอง รวบสี่หลักเข้าด้วยกัน สอง สาม สี่ รวบ โซ่สาม แล้วเราจะรวบหลักทั้งหมดตรงนี้ จุดที่มันรวบสองหลักเข้าด้วยกันนี้นับเป็นหนึ่ง ขึ้นมาแล้วรวบสองแล้วค้างนะคะ ค้างไว้ในหัวเข็ม สี่ ห้า หก รวบ แล้วก็เป็นโซ่สาม หลังจากนั้นเราก็รวบตัวนี้ต่อ ถักซ้ำเหมือนเดิม ถ้าเรามีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ ลาย เราก็ถักซ้ำแบบนี้ ยี่สิบ ครั้ง พี่เมย์จะถักให้ดูแค่ชุดแรก แล้วที่เหลือเราก็ถักต่อ ให้ระวังตรงจุดที่เราเริ่มต้นเท่านั้นเอง เพราะว่ามันจะเริ่มแค่ อันเนี้ยมันจะเริ่มแค่ครึ่งหนึ่ง เราถักวนไปจนถึงริมสุดนะคะ อันนี้เป็นแถวที่เจ็ด เวลานับแถวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สำหรับ อี พี สอง ตรงนี้พี่เมย์สาธิตวิธีถักตั้งแต่แถวที่สองถึงแถวที่เจ็ดนะคะ แล้ว อี พี สาม เราจะมาถักแถวต่อไปคือแถวที่แปดค่ะ เราจะเริ่มขึ้นลายแล้ว ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้ ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดเลยนะ จะมีเขียนไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ คุณสามารถตามไปดูได้ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ